หนอนหนังสือนะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาเล่าเรื่องเจ้าหญิงไดอาน่าค่ะ ซึ่งอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ค่ะ เจ้าหญิงไดอาน่าแห่งเวลส์นะคะ เป็นสตรีที่โลกต้องจารึกด้วยเหตุผลสองหลักประการนะคะ ก็คือเรื่องราวกับจะสุขสมดั่งในนิยายแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทุกข์ในโลกแห่งความเป็นจริง และจุดจบที่ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ คือสิ่งที่พระองค์ทรงปฏิบัติเป็นสาธารณประโยชน์ โยชน์อย่างจริงจังเสมอ เสมอมาค่ะ แล้วเราก็มาฟังเรื่องราวประวัติกันเลยนะคะ เจ้าหญิงแต่ก่อนอื่นเราขอไปให้ชมภาพก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ก็คือภาพเจ้าหญิงแห่งเจ้าหญิงไดอาน่าค่ะ เจ้าหญิงไดอาน่านะคะ ไม่ใช่สตรีราชนิกุลและและเกิดแต่แต่เกิดในครอบครัวสามัญชน เพียงแต่มีความพิเศษอยู่บ้างค่ะ ที่ตระกูลสเปนเซอร์ของบิดา เจ้าหญิงไดอาน่ามีเชื้อสายของกษัตริย์อังกฤษพระองค์ก่อนมาพระองค์ก่อนๆอยู่บ้าง แม้จะเป็นสามัญชนแต่ก็นับได้ว่าเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นสตรีที่มาจากครอบครัวขุนนางชนชั้นสูงค่ะ ค่ะ เจ้าหญิงไดอาน่านะคะ ประสูติ ประสูติเมื่อวันที่สิบเอ็ด ที่ที่หนึ่งกรกฎาคมคริสตศักราช หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ค่ะ พระนามแรกเมื่อแรกเกิดก็คือไดอาน่าฟรานเชสสเปน บิดาชื่อว่าจอห์นสเปนเซอร์ มารดาชื่อว่าฟรานซิสรูธเบิร์ก เจ้าหญิงไดอาน่าเป็นธิดาคนที่สามของครอบครัว พระองค์ทรงมีพี่สาวอยู่สองคนนะคะ ก็ชื่อก็คือชื่อชื่อว่าซาร่ากับและเจน น้องชายสองคนชื่อว่าชาลส์ ส่วนอีกคนเสียชีวิตหลังคลอดได้ไม่นานนะคะ เจ้าหญิงไดอาน่าเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยอบอุ่นสักเท่าไหร่นะคะ คือไม่อบอุ่นเลยอะค่ะ เพราะบิดามารดาแต่งงานกันเพราะความเห็นของผู้ใหญ่เป็นหลัก เจ้าหญิงไดอาน่าเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความระหองระแหง ความแตกแยกของครอบครัวค่ะ ในที่สุดบิดามารดาก็หย่าขากัน หย่ากัน หลังการต่อสู้ทางกฎหมายเพื่อแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตร ผลก็คือจอห์นผู้เป็นบิดาได้รับสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรในวัยเด็ก ในวัยเด็กนะคะ เจ้าหญิงไดอาน่าแทบไม่พบกับความสุขเลย ต้องถูกทิ้งไว้เลี้ยงกับพี่เลี้ยงซะส่วนใหญ่ค่ะ ในซึ่งในวัยเด็กพระพระเจ้าหญิงนะคะ ก็มีนิสัยขี้อายไม่กล้าแสดงออก แต่กระนั้นก็สนใจใจกิจกรรมบัตรเกี่ยวกับการบำเพ็ญประโยชน์ค่ะ แล้วก็พยายามมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนั้น พระองค์นะคะเป็นนักเรียนที่เรียนไม่ค่อยเก่งค่ะ แต่ก็มีความสามารถทางด้านกีฬา ชอบว่ายน้ำดำน้ำ ทั้งเคยเรียนบัลเล่ต์อีกด้วย เจ้าหญิงไดอาน่าทรงรู้จักกับเจ้าฟ้าชายชาลส์พระโอรสองค์โตของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง และมีตำแหน่งเป็นถึงมงกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษอยู่หลายปีเพราะเจ้าฟ้าชายชาลส์เคยคบกับซาร่า แต่ความสัมพันธ์ของเจ้าหญิงไดอาน่าและเจ้าฟ้าชายชาลส์นะคะ เริ่มเกิดขึ้นอย่างจริงจัง หลังเจ้าฟ้าชายชาลส์ได้เลิกกับซาร่า ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ ขณะเจ้าหญิงไดอาน่ามีพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา และเจ้าฟ้าชายชาลส์มีพระชนมายุ สามสิบสอง พรรษา ท่ามกลางการสนับสนุนของทุกฝ่ายอีกทั้งไดอาน่ายังเป็นสตรีที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดกับตำแหน่ง พระราชินีแห่งอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นประวัติชีวิตที่ไม่ด่างพร้อย ชาติกำเนิด ศาสนา รูปร่างหน้าตาที่สวยสง่าจนเป็นที่ประทับใจของประชาชน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เจ้าฟ้าชายชาลส์ถูกเร่งรัดให้อภิเษกสมรสมาโดยตลอด แต่เรื่องนี้ยังถูกเก็บเป็นความลับจนกระทั่งอีกสองอาทิตย์ต่อมา คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สำนักพระราชวังบักกิงแฮมได้ออกแถลงการณ์ว่า พระราชพิธีอภิเษกสมรสจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมปีเดียวนั่นเอง เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง พระราชพิธีอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่ก็เกิดขึ้น ประชาชนนับแสนต่างรอคอยต้อนรับขบวนเสด็จ เพื่อชมพระโฉมของว่าที่ราชินีอังกฤษ มีการเชิญแขกมากมายกว่า สามพันห้าร้อย คนมาเป็นสักขีพยาน นอกจากนั้นนะคะยังมีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก พิธีอภิเษกสมรสทั้งยิ่งใหญ่และสวยงามสร้างความประทับใจให้แก่ทุกคนทุกฝ่าย นับเป็นสตรีสามัญชนคนแรกในรอบศตวรรษเลยนะคะ ที่ได้อภิเษกสมรสกับมงกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ แต่ด้วยความงดงามสง่าจึงไม่มีใครตั้งแง่กับความเป็นสามัญชนของพระองค์เลย ประชาชนนะคะต่างก็รู้สึกว่าเหมาะสมกันดีที่สุดแล้ว ท่ามกลางภาพการจุมพิตของทั้งสองที่ตึงตาตึงตาตึงใจของผู้คนจำนวนมาก เราจะไปดูภาพการจุมพิตกันนะคะ แต่เราสักครู่นะคะ นี่ก็คือภาพการจุมพิตของเจ้าหญิงไดอาน่ากับเจ้าชายชานะคะ นี่นี่ เป็นธรรมเนียมของฝรั่งนะให้ดูแป๊บนึงนะคะ อ่ะ แต่ด้วยความงดงาม อ่ะ ผู้คนจำนวนมากมี ในช่วงแรกชีวิตคู่ของพระองค์ก็ดำเนินไปได้ด้วยดี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ ความงามของพระองค์และฉลองพระองค์ที่สวยทันสมัยอยู่เสมอ เป็น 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 สิ่งที่ดึงดูดใจเหล่าช่างภาพและนักข่าว กล่าวกันว่าพระองค์ กล่าวกันว่า พระ พระองค์ พระองค์เป็น เป็น เป็น เป็นเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะ กล่าวว่าพระองค์เป็นสตรีที่ถูกถ่ายภาพมากที่สุดในเวลานั้นเลยล่ะค่ะ เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะคะ ทางพระราชวังบัคกิงแฮมก็ออกมาแถลงการว่าเจ้าหญิงไดอาน่าทรงพระครรภ์แล้ว ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดสอง ก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสองค์แรก พระนามว่าเจ้าชายวิลเลียม สองปีต่อมาเจ้าหญิงไดอาน่าก็ให้กำเนิดพระโอรสองค์ที่สองอีก ในวันที่ สิบห้า กันยายน คริสตศักราช หนึ่งเก้าแปดสี่ ทรงมีพระนามว่าเจ้าชายแฮร์รี่ หลังเจ้าชายแฮร์รี่ประสูติ ผู้คนทั่วไปก็เริ่มจับเค้าลางของชีวิตคู่ที่คลอนแคลนได้ เนื่องจากทั้งสองพระองค์ยังเริ่มแสดงออกถึงความห่างเหิน กระทั่งสื่อมวลชน กระทั่งสื่อมวลชน ต่างเสนอข่าวความร้าวฉานของทั้งสองพระองค์สู่สาธารณะ เช่นขวาความร้าวฉานของพระองค์สร้างความฮือฮาไปทั่วเลยค่ะ ค่ะ หลายคนต่างพากันคาดเดาถึงสาเหตุต่างๆ แต่สาเหตุที่แท้จริงก็ได้เปิดเผยในรายการโทรทัศน์ของอังกฤษ ว่าเป็นเพราะเจ้าฟ้าชายชาไม่เคยลืมคนรักเก่าของคามิลาพาร์ค ขอสักครู่นะคะ ของคามิลาพาร์ค แล้วก็ทรงเปิดเผยด้วยว่าไม่ได้รักเจ้าหญิงไดอาน่าเลย แต่ที่แต่งงานกันเพราะถูกผู้ใหญ่บีบบังคับ ทางราชสำนักนะคะ ก็แนะนำให้ทั้งสองพระองค์อย่าขาดกัน เพื่อเป็นการตัดปัญหาวุ่นวาย ทั้งสองพระองค์ทรงหย่าขาดกันอย่างสมบูรณ์ ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าหก รวมระยะเวลาการใช้ชีวิตคู่ สิบห้า ปี แม้จะมีชีวิตสมรสที่ไม่สุขสม แต่ผู้คนก็ยังยักรักและชื่นชมเจ้าหญิงไดอาน่า เพราะ เจ้าหญิงไดอาน่า เพราะภารกิจอันเป็นสาธารณประโยชน์ต่างๆมากมายที่ทรงกระทำมาโดยตลอด ในชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าทรงทำงานการกุศล เพื่อประโยชน์ของสังคมมากมายนะคะ เช่น เสด็จเยี่ยมเยียนผู้ป่วยในโรงพยาบาลหลายแห่ง อุปถัมภ์อุปถัมภ์องค์กรการกุศลที่เกี่ยวข้อง ข้องกับผู้ยากไร้ เช่นคนไร้บ้านเด็กกำพร้าผู้ติดยาเสพติด ผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง แต่ที่ทำให้พระองค์ได้รับความชื่นชมจนกลายเป็นสตรีคนสำคัญของโลกนะคะ ก็คือการช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์การรณรงค์ต่อต้านระเบิดในสมัยนั้น ในโรคเอดส์ในสมัยนั้นนะคะโรคเอดส์ถูกมองว่าเป็นโรคที่น่ารังเกียจมาก เมื่อ ญาติมิตรและผู้คนรอบข้างแต่เจ้าหญิงไดอาน่านั้น ได้ทำให้ทัศนคติในแง่ลบนั้นหายไป คือ คือ คือสมัยก่อนผู้ป่วยโรคเอดส์นะคะ ก็จะถูกทอดทิ้งไม่ได้รับการเหลียวแลนะคะ จากญาติมิตร พระพระองค์นะคะ ทรงเดินทางไปเยี่ยมเยี่ยมผู้ป่วยทุกหนทุกแห่ง ทรงพูดคุยประทับกับทับประทับเตียงและสัมผัสกับผู้คนเหล่านั้น อย่าง เอื้ออาทรไม่มีท่าทีว่าจะรังเกียจพวกเขา ภาพเจ้าหญิงไดอาน่าจากผู้ผู้ป่วยโรคเอดส์ตีแผ่ไปทั่วโลกทำให้ทัศนคติของผู้คนที่มีต่อผู้ป่วยโรคนี้ เปลี่ยนแปลงไป ส่วนเรื่องการรณรงค์ต่อต้านระเบิดก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงปฏิบัติอย่างจริงจังค่ะ แต่ก่อนจะไปเรื่องระเบิดเรามาดูภาพภาพของเจ้าหญิงไดอาน่ากับ นี่ก็คือภาพภาพอาจจะเล็กสักหน่อยนะคะ ของเจ้าหญิงไดอาน่าที่ที่ไปเยี่ยมผู้ป่วยเอดส์ค่ะ เป็นทำให้ผู้คนเริ่ม เริ่มเริ่มหันมามีทัศนคติที่ดีขึ้นเกี่ยวกับผู้ป่วยโรคเอดส์ค่ะ ในนี้จะเห็นว่าเขาสัมผัสกันนะคะ สัมผัสกันอย่างไม่รังเกียจเลยค่ะ ไปทั่วโลกทำให้ทัศนคติของเราเปลี่ยนแปลงไป ส่วนเรื่องการรณรงค์ต่อต้านระเบิดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เจ้าหญิงไดอาน่าทรงปฏิบัติอย่างจริงจัง ทรงคิดว่าผู้ที่รับเคราะห์กรรมจากสงครามเป็นผู้บริสุทธิ์ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้อง ข้อง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องข้องกับความขัดแย้งนะคะ โดยเฉพาะใน พื้นที่สงครามที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องเสียชีวิตหรือพิการไปตลอดชีวิตด้วยผลจากระเบิดเหล่านั้น ในปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เจ้าหญิงไดอาน่าในชุดพลาสติกป้องกันระเบิด เสด็จเยือน เขตระเบิดถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกเพื่อแสดงจุดยืนว่าพระองค์ทรงต่อต้านเรื่องนี้ เราไปดูภาพเจ้าหญิงไดอาน่ากับระเบิดกันนะคะ อันนี้เป็นภาพเจ้าหญิงไดอาน่านะ กำลังเสด็จ เพื่อต่อต้านระเบิดอย่างแท้จริงค่ะ ให้ดูนะคะ อ่า แม้ แม้แม้จะได้รับการชื่นชมในความกล้าหาญของเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ แต่ก็มี มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ายุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากเกินไป หลายคนมอง แต่ก็ความวิจารณ์ใดๆก็มิอาจทำลายลายความตั้งใจแน่วแน่ของพระองค์ ทรงปฏิบัติงานหน้าที่เข้าเยี่ยม เข้า เข้าเยี่ยม ผู้คนในใน ทรงปฏิบัติงานเข้าเยี่ยมผู้คน คน ในเขตในเขตสงครามอย่างต่อเนื่อง หลังการหย่าร้างของเจ้าชายชาลและเจ้าหญิงไดอาน่าพระองค์ทรงเสียพระยศเดิมคือเจ้าฟ้าชายชาลและเจ้าหญิงไดอาน่าทรง ทรงเหลือพระยศเพียงแค่ เจ้าหญิง หญิงเท่านั้นค่ะ พระยศเดิมคือเจ้าฟ้าหญิงเหลือเพียงเจ้าหญิงพออยู่ในฐานะราชินีกุลเนื่องจากทรงเป็นมารดาของเจ้าฟ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ด้านความรักนะคะก็มีกระแสข่าวว่าทรงคบกับหนุ่มมากหน้าหลายตาแต่สหายที่สำคัญที่สุดและเป็นข่าวคนสุดท้ายก็คือโดดีอัลเฟย์บุตรชายของนายโมฮัมเหม็ดอัลเฟย์ มหาเศรษฐีชาวอียิปต์ผู้เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าชื่อดังในลอนดอนค่ะ ที่มีชื่อเสียงมากในอังกฤษ คบหากันทั้งคู่เป็นที่จับตามองของเหล่าปาปารัสซี่อาหารโอชาซึ่งต่างก็กระหายที่จะได้ข่าวของทั้งคู่ค่ะ ส่วนตัวของทั้งคู่ อ่า แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะท่ามกลาง แล้วก็แล้วก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น ขอเราขออภัยเราสักครู่นะคะ เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อเมื่อเมื่อ เจ้าหญิงไดอาน่า น่าหนีพวกปาปารัสซี่จากการไปพักร้อนค่ะ พอหนีจากการไปพักร้อน ร้อนแล้วเข้าพักที่โรงแรมแแห่งหนึ่งเข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ ก็ก็ก็โดนพวกปาปารัสซี่ไล่ตามมา ค่ะ ซึ่งเจ้าหญิงไดอาน่าเวลาจะไปไหนนะคะ ก็จะโดนปาปารัสซี่ติดตามคอยเฝ้าเก็บภาพไปอะค่ะ เหตุการณ์ร้ายแรงไม่คาดฝันอันเกิดจากการลุกล้ำสิทธิเสรีภาพจากช่างภาพอิสระก็มาถึงเมื่อเดือนสิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ณ ประเทศฝรั่งเศส เจ้าหญิงไดอาน่าและนายโดดีกลับมาจากการท่องเที่ยว พักร้อนทั้งคู่เดินทางกลับมายังกรุงปารีส ทั้งสองพยายามหลบหนีที่การพักในโรงแรมริชจนกระทั่งเลยเวลาเที่ยงคืนรุ่งเข้าวันใหม่ของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จึงเดินทางออกจากโรงแรมริชเพื่อไปยังอพาร์ตเมนต์อีกแห่งของนายโดดีทันทีที่รถผ่านไปจากประตูโรงแรมกองทัพนักข่าวและช่างภาพที่ยังคงคอยเก็บภาพของทั้งคู่ก็รีบขับรถติดตามไปอย่างไม่ลดละรถยนต์ของนายโดดีพุ่งเข้า ด้วยความเร็วและเร็วยิ่งขึ้นอีกเพื่อหนีปาปารัสซี่จนมาถึง ถนนลอดอุโมงค์ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยง สูงรถจึงเสียหลักไม่สามารถบังคับได้รถพุ่งเข้าชนอุโมงค์หมุนกระแทกกับกำแพงอย่างจังเจ้าหญิงไดอาน่าและคนขับรถเสียชีวิตบอดี้การ์ดส่วนตัวของนายโดดีเป็นคนเดียวที่รอดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นเจ้าหญิงไดอาน่านะคะสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รวมพระชนมายุได้ สามสิบหก พรรษา และมีพิธีศพอย่างสมเกียรติในวันที่ หก กันยายน ที่วิหารมิสเวสต์มินสเตอร์ โดยมีราชนิกูลอังกฤษและประชาชนจำนวนมากที่เดินทางเพื่อร่วมในพิธี และมีการถ่ายทอดผ่านสดผ่านดาวเทียมด้วยหลังการสิ้นพระชนม์ความดีงามของพระองค์นะคะ ได้รับการสานต่อทางด้านการต่อต้านการใช้ระเบิดที่นำไปสู่การแก้ปัญหาระดับนานาชาติ เกิดเป็นสนธิสัญญาออตตาวาวา ออตตาวาค่ะ จบไปแล้วนะคะกับเรื่องเจ้าหญิงไดอาน่าที่หัวใจอันเข้มแข็งของสตรีที่ดูคล้ายจะอ่อนแอ แต่กลับบันดาลเรื่องราวอันน่าประทับใจให้กับผู้คนจำนวนมากค่ะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องของเฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นต้องขอลาลาขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย